อรุณสวัสดิ์ที่บ้านน้องแดงค่ะ เช้านี้นะคะ ก็จะไปที่ยาแอนนาอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำการขนวัสดุอุปกรณ์ขึ้นไปที่ยาแอนนานะคะ คือแดงคิดว่าแดงจะสร้างศาลาเพิ่มอีกสองหลัง ก็คือพ่อจะสร้างให้ก็คือจะหาวัสดุอุปกรณ์กันเองนะคะ เท่าที่ทำได้ ทีนี้แดงก็มาเช็คค่ะว่าที่บ้านแดงก็ยังเหลือยูคาอยู่นะคะ เหลือไม้ยูคาอยู่นะ ก็เลยจะขนไปวันนี้ค่ะ ซึ่งก็เหลืออีกหลายเล่มอยู่ขาดอะไรไปเราก็ค่อยอ่าหามาเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็มีลุงมาช่วยค่ะ อ่ามาช่วยขนไม้ขึ้นไปแล้วก็หาคนงานมาช่วยแบกคนหนึ่งเพราะว่าไม้หนักนะคะ ต้องแบกขึ้นรถแล้วก็ต้องแบกไปไว้ที่ยาแอนนานะ ลุยงานต่อค่ะ กับยาแอนนาโฮมสเตย์นะคะ นี่นะคะ ไม้ยูคาของน้องแดงคิดว่าน่าจะได้ศาลาหลังหนึ่งนะ เป็นไม้ที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วันนี้ก็ได้เอากลับมาใช้อีกทีหนึ่งนะ มัดเชือกแล้วค่ะ รอบหนึ่งก็จะขนได้ประมาณนี้ ขนเยอะไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันหนักทางไม่ดีนะคะ ก็อาจจะได้มาอีกรอบหนึ่งเป็นสองรอบ วันนี้ก็จะค่อยๆทยอยขนอุปกรณ์ขึ้นไป ก็ดูอีกทีหนึ่งถ้าพอมีเวลาแดงก็จะขนอย่างอื่นขึ้นไปด้วยนะคะ เรารอดูเอาไม้ลงให้หมดก่อนนะ มาถึงโฮมสเตย์แล้วนะคะ มาถึงก่อนแดงด้วยซ้ำนะคะ แดงขับมอเตอร์ไซค์ตามมาทีหลัง เอาลงไว้ใกล้ๆแถวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าต้องกลับไปรับที่บ้านอีกรอบหนึ่งให้หมดนะคะอ่า ก็ต้องขนไม้ทั้งหมดนะคะ ไปไว้ใกล้ๆที่เราจะก่อสร้างนะ เดี๋ยวคุณลุงเขาก็จะกลับไปรับมาอีกรอบหนึ่งให้แดงค่ะ แดงก็ฝากดูสังกะสีให้ด้วยนะคะว่า อ่าของมาหรือยัง เพราะว่าแดงสั่งสังกะสีไว้นะคะ เพื่อที่จะมาทำห้องน้ำให้พ่อแก้ไขห้องน้ำค่ะ คือห้องน้ำมีอยู่แล้ว แต่ว่าผนังมันเก่าไปแล้วนะคะผุพังเพราะว่าพ่อใช้ไม้ไผ่ แล้วก็หลังคาก็เป็นไม้ไผ่ มันกันฝนไม่ได้ค่ะ ก็เลยแก้ไขง่ายๆด้วยการใช้สังกะสีก่อนนะคะ ถ้าถ้าได้เดี๋ยวเขาก็คงจะขนขึ้นมาให้ค่ะแต่ต้องแก้ไขห้องน้ำค่ะ เพราะว่า อ่าต้นเดือนหน้าประมาณต้นต้นมีนานะคะ แดงก็คงจะย้ายมาอยู่ที่ยาแอนนาแล้วนะคะ จะได้มาดูแล ต้นไม้ดอกไม้ได้เต็มที่เพราะว่าถ้าหน้าแล้งมาเนี่ยต้องดูแลหน่อยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวดอกไม้แดงตายอีกนะ กลับไปรับรอบสองนะคะ ไปแล้ว <laughs> บรรยากาศวันนี้นะคะ นะ หน้านี้มันก็จะแบบ เศร้าๆหน่อยนะคะ <laughs> ก็จะแห้งแล้งนิดนึงนะคะ ตามสภาพค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ ที่ที่เห็นเผาตรงเนี้ย เป็นเป็นสวนอ้อยของแม่ อ้อยนี่ก็คือเผาแล้วไม่ตายนะ เดี๋ยวมันก็ก็งอกมาใหม่อ่ะ แล้วก็แม่ก็แบ่งให้แดงครึ่งหนึ่งข้างหลังนู่น <laughs> บัง อีกแปลงหนึ่งนะคะ แดงจะปลูกผักเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นเป็นเป็นนาของคุณน้าเห็นไหมคะว่าขึ้นแปลงไว้ยาวเหยียดเลยปลูกแค่นั้นนะปลูกแค่นั้นนี่ดูแลจะไม่ไหวแล้วนะคะ ก็คงจะทำแบบไม่ไม่กว้างเหมือนอันเนี้ยถ้าทำอีกที่หนึ่งนะคะ แปลงผักน้องแดงค่ะ อะโวคาโดของน้องแดงนะคะเนี่ย นี่ปลูกมา สี่ห้า ปีแล้วนะคะ ไม่เคยได้กินเลยค่ะ แต่เหมือนจะมีดอกนะปีเนี้ยเอออาจจะได้กินแล้วก็ได้นะคะอะโวคาโดต้นนี้นะ นั่งรอก่อนนะคะ นั่งรอคุณลุงกลับไปรับไม้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าจะได้สังกะสีมาด้วยเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะ เอาวันนี้นะคะแดงก็จะไล่ดูวัสดุอุปกรณ์ของพ่อที่มีอยู่นะคะ ว่ามันสามารถ ใช้สร้างโฮมสเตย์แดงได้ไหม เพราะว่าพ่อจะมีไว้เป็นจุดเป็นจุดอะ แดงก็จะเห็นแบบพ่อมีไม้ตรงนั้นที่นึง มีท่อนไม้ตรงนี้ที่นึง มันกระจัดกระจายไปแล้วแต่พ่อจะเอาไปวางนะคะ ก็ต้องไปไล่ดูค่ะว่ามันพอจะสร้าง ศาลาแดงได้ไหมนะคะ อย่างเนี้ย แดงก็ไม่รู้ว่าพ่อมีไว้ทำไมพ่อทำอะไรอะนะคะ ก็มันสวยดีค่ะ มันก็อยู่ที่ว่าเราจะเอามัน ทำให้มันมีคุณค่ายังไง ให้มันใหม่ยังไง ให้มันสามารถใช้งานได้ยังไงนะคะ แดงก็มาทำป้ายยายแอนนานี่ค่ะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จริงๆแดงมีไอเดียอีกหลายอย่างเลย แต่ก็ค่อยๆทำไปค่ะ พอมาทำเป็นป้ายมันก็สวย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของแดงไป แล้วก็วันนั้นแดงมาถ่ายรูป แดงมาถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายรูปเครื่องดื่มอะค่ะ แดงไม่มีจาน ไปไปดูบ้านพ่อก็พ่อล็อกประตูไว้ ไปดู <laughs> คือมันต้องลงไปเอาที่กระท่อมแม่ มันก็ต้องเดินลงไปขี้เกียจไปอะค่ะแดงก็เลยเอ่อเอาแผ่นไม้เนี่ยมาลอง แล้วก็เอาใบตองมาลอง วางแก้วน้ำ วางดอกไม้ เฮ้ย วางขนมมันสวยเฉยเลยค่ะ ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของน้องแดงไปเลยนะคะ แดงคิดว่าก็คงจะใช้แบบนี้ในการเสิร์ฟของให้กับลูกค้านะคะ แต่ก็คงต้องไปทำให้มันเรียบนิดนึง เห็นพ่อมีอยู่ประมาณ ห้าหกอันเลยนะ จริงท่อนไม้เล็กๆก็ทำได้ แดงก็คงจะใช้ประมาณนี้ในการ บริการลูกค้า ไว้เสริมให้ลูกค้า เพราะมันถ่ายรูปออกมาสวยดีค่ะ ใช้สิ่งที่เรามีให้เกิดผลนะคะ เดี๋ยวลองไปหาหาดูไม้ก่อนนะคะว่า มันพอจะมีไหมนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ไม้ท่อนนั้นอะ อยู่ข้างล่างนี้นะคะ เออเดี๋ยวกล้องหลังดีกว่านะคะ ที่แน่ๆนะคะนู่นค่ะ อยู่มาเกือบสองปีแล้วค่ะ ก็คงจะได้เอามาใช้งานในรอบนี้นะ เนี่ยพ่อจะมีไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ไปหาดูก่อนนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้าง แดงคิดว่าแดงจะทำตรงนี้ก่อนนะคะ ทำศาลาจุดนี้ก่อน เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยแดงจะทำเป็นที่ปิ้งย่างใช่ไหมคะ อ่า ก่อไฟตรงนี้ ห้องครัวมีค่ะ ทำอาหารได้ แต่ว่าบางทีก็อยากแบบ นอกบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอสร้างตรงนี้ก่อนนะคะ ที่แน่ๆเนี่ย มีเสาที่นี่แล้วนะคะ ต้นหนึ่งนะคะ ขาดอีกสามต้น ทีแรกแดงกะว่าจะให้พ่อเป็นคนทำศาลาให้ แต่ทีนี้ถ้าให้พ่อทำคนเดียวก็คงจะเหนื่อยนะคะ เพราะว่าพ่อเลี้ยงช้างด้วยนะคะ เอฟ ซี หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าบ้านน้องแดงมีช้างด้วยนะคะ พ่อเลี้ยงช้างนะคะ ต้องดูแลทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ ถ้าพ่อทำอ่ะมันมันได้แต่ว่ามันจะใช้เวลาแล้วก็พ่อก็จะเหนื่อยก็เลยคุยกับพ่อว่าเดี๋ยวหนูจ้างช่างนะ เพราะว่าช่างอ่ะคนละสี่ร้อยบาทต่อวันนะคะ ก็ขอสองคนก็ขอเป็นเอาวันละหนึ่งหลังก่อนทำหนึ่งหลังให้ได้ก่อนค่ะ หลังหนึ่งก็หนึ่งวันก็เสร็จค่ะเพราะว่าเป็นแค่กระท่อมเล็กๆเองอะนะคะ ไม่ไม่ใหญ่ วัสดุอุปกรณ์ก็เตรียมก่อนเท่าที่เตรียมได้เพราะว่าช่างอ่ะจะว่างทีหนึ่งประมาณอาทิตย์ในนะคะ ก็ต้องรอคิวช่างนิดหนึ่งค่ะ ก็อย่างน้อยมันก็มีความคืบหน้าของยายแอนนานะคะ ว่าน้องแดงอ่าเริ่มลงมือจัดเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ แล้วก็ได้คิวช่างในการก่อสร้างแล้ว แล้วก็แม่ก็ต้องลงมือพายคาด้วยเช่นกัน ถ้าแดงว่างแดงก็จะช่วยแม่พายคาด้วยนะคะ จริงๆแล้วอะแดงอะ ทำยายแอนนามา น่าจะได้เกือบสามปีแล้วนะคะ จริงๆ ถ้า เอฟ ซี คนไหนที่ได้ติดตามแดงอ่ะจะเห็นว่าน้องแดง ทำยายแอนนามานานแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีเลยนะคะ มีช่วงก่อนที่แดง หายไปเลยจากยายแอนนา คือแดงก็ถอดใจกับยายแอนนาไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันก็มีอุปสรรคแล้วก็ปัญหา ทำให้ มันต้องหยุดนะคะ เพราะว่ามันก็กระทบกับสภาพจิตใจของเรา แล้วก็และคิดว่าแดงไม่มีเงินที่จะทำต่อ ไม่สามารถทำมันต่อได้ ก็พักมันไป ในช่วงเวลาที่เราดาวอ่ะ เราก็จะคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้สักอย่างอะนะคะ แต่พอเมื่อเวลามันเข้มแข็งอ่ะ มันก็กลับมาลุยต่อ อยากจะทำต่อให้มันสำเร็จ วันที่เราเข้มแข็งเราคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องหนีความจริงอะไรทั้งนั้นค่ะ ทำมันต่อสิ ทำมันต่อให้ดีสิ ในความคิดของแดงนะตอนนี้นะคะ แดงเกือบจะไม่ใช้ชื่อยายแอนนาแล้วนะคะ แต่แดง จะทำยายแอนนาให้มันดี และเชื่อว่า หลายคนอ่ะรู้จักยายแอนนาแล้วนะคะ มีคนถามหามายายแอนนาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าน้องแดงยังไม่พร้อมสักทีเลยค่ะ เนี่ยค่ะแดงกลับมา แดงกลับมาทำมันอีกครั้งหนึ่ง แดงจะทำมันเท่าที่แดงทำได้ แดงจะไม่ฝืนตัวเอง และแดงจะเปิดปลายปีนี้แน่นอนค่ะ ยังไงก็เราเจอกันปลายปีนี้นะคะ แดงก็คงจะมีแค่ที่พักสองหลังก่อนนะคะสำหรับปีนี้ เพราะว่าภาระปีนี้ของแดงอ่ะหนักหนักจริงๆ หนักอึ้งเลยนะคะ ใครเจอเหมือนแดงเนี่ยอาจจะไปต่อไม่ได้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าแดงยังสู้ค่ะ มาแล้วนะคะ รอบที่สองมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวลงไปดูกัน ไปรอรับข้างล่างดีกว่า ได้สังกะสีมาพร้อมนะคะ ดีเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ห้องน้ำแบบเก่าผุพังมากเลยนะคะ หลังคาก็ไม่มีข้างๆก็ผุพังหมดแล้วเพราะพ่อใช้ไม้ไผ่นะคะ ก็เลยจะขอจัดการห้องน้ำหน่อยนะ มีห้องน้ำไว้ใช้แล้วค่ะ ไว้ใช้ส่วนตัวเองนะคะ ยังไม่ใช่เป็นห้องน้ำสำหรับบ้านพักนะ น้องแดงมาอยู่น้องแดงก็ต้องใช้ห้องน้ำหลังนี้ค่ะ แล้วก็พร้อมกับ หลังคาใหม่แล้วก็ผนังใหม่นะคะ อันนี้สังกะสี สิบ ฟุตนะคะ สิบ ฟุตห้าแผ่นสำหรับหลังคา แล้วก็ หก ฟุตนะคะ สิบเอ็ด แผ่นสำหรับอ่ารอบๆนะคะ ผนังก็คือก็จะล้อมด้วยสังกะสีกันแหละ แต่ว่ามันจะไม่สวยงามค่ะ สังกะสีรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็น้องแดงก็จะให้พ่อนะคะอ่าปิดด้วยไม้พายสร้างความสวยงามอีกทีหนึ่งนะคะ ณ ตอนนี้สภาพเป็นแบบนี้แต่เรารอให้มันเสร็จก่อนนะ แล้วก็ต้นไม้ดอกไม้น้องแดงจริงๆก็ปลูกแล้วนะคะ แต่ว่าต้องต้องรอนิดนึงนะคะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ปลูกนะ เอ๊ะถ้ามันโตอ่ะมันก็จะสวยนะคะ สองชั้นนะ สองแถวตรงนี้ที่แดงปลูก อ่า ต้นไม้ก็โตจ้ะ ดอกไม้ก็โต หญ้าก็โตจ้ะ ไม้ยูคาทั้งหมดนะคะ ที่เราขนมาวันนี้ก็ทยอยเอาขึ้นไปไว้ใต้ถุนบ้านหลังนี้นะคะ พักไว้ที่นี่ก่อนนะคะ ถ้าต้อง ใช้งานเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเอาออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะมาให้มันโดนฝนโดนแดดนะ เก็บไว้ให้มันดีๆก่อนค่ะ ตอนนี้แดงก็กลับมาพักที่กระท่อมของแม่แล้วนะคะสำหรับการทำงานวันนี้ก็สามารถขนส่งไม้ยูคาขึ้นมาทั้งหมดพร้อมกับสังกะสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องน้ำเนี่ยพ่อจะเป็นคนทำให้นะคะ ถ้าพ่อว่างก็คงจัดการเอง แต่ในเรื่องของศาลาที่พักที่จะสร้างเนี่ยก็คงต้องรอคิวช่างนิดหนึ่งค่ะ วันนี้ก็ขนอุปกรณ์มาแล้วก็สบายใจค่ะ เราดำเนินการอย่างเดียวนะ ความคืบหน้าในการทำยาแอนาของน้องแดงก็มีแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้เที่ยงแล้วค่ะ น้องแดงหิวข้าวแล้วค่ะ วันนี้ห่อข้าวมา มีแคบหมูข้าวแล้วก็ แหนมน้ำพริกตาแดงส้มเขียวหวานกินง่ายๆค่ะ แดงก็จะกินข้าวนั่งพักที่นี่ แล้วก็ทำงานตัดคลิปใหม่นะคะ ประมาณสักสามโมงค่ะ แดงจะรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ก็ใช้เวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก็คงจะเสร็จค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ